สวัสดีครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ สิมาอนุญาตพี่น้องนะครับ แล้วก็ เว้าถึง เรื่องเล่าของ ผู้ที่เฮ็ดความผิด นะครับ กิจกรรมที่มันมีความผิดในอดีต ซึ่งผมก็บ่ได้ว่าอ่า เก่งนะครับ แต่ว่าผมไปเรียนรู้ศึกษา ผมไปเบิ่งคลิปของน้องชลาธรนะครับ ผมฟังมาแล้วเออมันเกิดประโยชน์ ผมก็เลยสินำมาขยายผล ให้กับพี่น้องผู้เฮ็ดคลิปสร้างรายได้นะครับ ผู้ที่คิดว่า ตัวเองเฮ็ดความผิดอีหยังบ่ได้เฮ็ดผิดพลาดอีหยังบ่ในอดีตนะครับ เมื่อ หนึ่งปี ย้อนหลังจะเบิ่งแบบใดนะครับ ซึ่งผมคิดว่ามันน่าจะเกิดประโยชน์ กับพี่น้องก็เลยสินำมาขยายผลนะครับ ต้องขออภัยน้องชลาธรนะครับเด้ออาจหาเทียว่าเป็นเฮ็ดคลิปที่ก๊อปปี้เนาะ ผมฟังแล้วมันเกิดประโยชน์ พี่น้อง วิธีการเข้าไปเช็คความทรงจำที่คิดว่าเจ้าของมีความผิดบางคนผิดหลาย บางคนผิดหน่อยจังผมเนี่ยครับ ผมเข้าไปเบิ่งเมื่อวานนี่โอ้ยสมพ่อแมนครับ หลายเรื่องหลายเล่าเข้าคำเว้าคำจ่าเข้าไปเว้าอีหยังไว้แน่มีเยอะแยะ เข้าไปที่ นะครับ เอาฟังดีเลยครับ เข้าไปที่ Facebook นะครับ เข้ามาหน้า Facebook เฮาปกติ แล้วก็ไปแตะที่ขีดสามขีดเห็นไหมครับ ขีดสามขีด เสร็จแล้วมันจะมี อัน เลื่อนลงมามันจะมีรูปนาฬิกา เขียนว่าความทรงจำ นะครับ แล้วเราก็ติ๊กเข้าไปตรงนั้นแหละครับ เข้าไปเบิ่งครับ เมื่อหนึ่งปีสองปีสามปีสี่ปีห้าปีที่แล้วเราไปเฮ็ดอีหยังไว้แน่ ของผมนะครับโอ้ย เข้าไปเบิ่ง มีเรื่องเล่าวที่มันผิดพลาดมากมายบ่ว่าจะเป็นการเฮ็ดผิดลิขสิทธิ์บ่ว่าสิเข้าไปเป็นใส่ความรุนแรงอิหยังต่างๆของแต่ละท่านโดยที่เราบ่รู้ตัวเด้อพี่น้อง อันใดที่มันมีประโยชน์เราก็เก็บไว้ อันใดที่มันบ่มีประโยชน์เราลบทิ้งเลยครับ วิธีการลบก็คือแตะที่จุดสามจุดนะครับ แตะไปตึ๊บแล้วมันจะ ลงมาให้เราลบเลยครับ ไปเบิ่งครับ ไปเบิ่งอันใดมันผิดกฎชุมชนเราโอ้ยเยอะแยะครับ ไปเบิ่งหลายแนวครับ ย้อนดูความทรงจำนะครับ วิธีการดูย้อนดูความทรงจำนะครับ เอาฟังไหมนะครับ เข้าที่หน้า Facebook เสร็จแล้วแตะที่ขีดสามขีด นะครับ เลื่อนลงมาหารูปนาฬิกาแล้วมันจะบอกว่าความทรงจำเขาติ๊กตรงนั้นนะครับ ติ๊กเข้าไปเบิ่งเรา พอเขาติ๊กเข้าไปปุ๊บมันจะเห็นเลยครับ ความทรงจำเก่าๆเฮาหนึ่งปี สองปีสามปีฮอดห้าปีก็ยังมีครับของผมเข้าไปเบิ่ง นะครับเฮาเฮาใส่ อ่าคำเว้าคำจาอีหยังก็แล้วแต่เยอะแยะเลยหั่นนะครับผิดกฎ นะครับ อันนี้เป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆมาบอกครับแล้วก็ผมเอามาขยายผลนะครับ เอามาขยายผลเพื่อพี่น้องคนที่กำลังสร้างรายได้เฮ็ด อ่าอยากเฮ็ดให้มันถูกนำ นะครับ เพราะว่าตอนนี้ Facebook มันเฮ็ดยากเพราะกฎระเบียบมันเพิ่มขึ้นมากมายหลายอย่าง นะครับ เอาให้มัน ชัวร์ๆเฮาเลยครับเฮ็ดให้นะครับค่อยๆไปลบครับ ความผิดเฮาจะได้เบาบางลง เนาะครับเนาะเอาถือว่าคันคลิปนี้มีประโยชน์ก็ให้ ความ อุปการะกันแล้วกันครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ